รู้เยเว่ เจ้าอยู่ที่นี่รอข้าก่อน อืม ฐานชิงหยวน ท่านคือคู่ครองที่แม่ของข้าหมายปอง อย่าทำให้ข้าผิดหวังเลยนะ ผู้นี้คือองค์ชายหกหลุยวินเชอร์ เป็นที่รู้จักในเมืองหลวงว่าเป็นโอรสองค์เล็กที่โปรดปรานที่สุด ข้าจะต้องไม่ให้เขาจับพิรุธได้เด็ดขาด สาวงามตาบอด นางคือหลานสาวคนโตของจวนโหจิงหยางที่ตาบอด นางมาทำอะไรที่นี่ ตอนนี้ตระกูลอู่พยายามผลักดันองค์รัชทายาทอยู่บ่อยครั้ง และกำลังบีบบังคับราชสำนักอยู่เบื้องหลัง เกรงว่า นางก็จะถูกดึงเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย น้องสาวของท่านมาทำอะไรที่นี่ ได้ยินว่าตระกูลหยางจะส่งอนุพัญญาให้ท่านถัง ท่านถังจะรับนางหรือไม่ นั่นเป็นเรื่องที่คนอื่นใส่ร้ายป้ายสี ข้าได้ปฏิเสธไปอย่างหนักแน่นแล้ว สตรีผู้นั้นได้เดินทางกลับไปแล้ว น้องสาวของท่าน หรือว่า ท่านก็ไม่เชื่อผม ข้าทานชิงหยวนขอสาบานต่อสวรรค์ ในใจของข้ามีเพียงน้องสาวของท่านคนเดียว จะไม่รับอนุพัญญาเด็ดขาดหากฝ่าฝืน ท่านอ๋อง ไม่ต้องพูดแล้ว ข้าเชื่อท่าน ท่านอ๋อง ที่ข้ามาในวันนี้ ที่จริงแล้วอยากจะบอกท่านว่า ตาของข้า มีบางอย่าง ก็ต้องเห็นกับตาตัวเอง ถึงจะยอมเชื่อ คุณจวิน เมื่อกี้คุณพูดว่าอะไรนะ ฉันอยากจะบอกว่า ท่านหลัง คุณมีคนอยู่ข้างๆนะ ฉันรู้สึกว่าได้ยินเสียงหายใจของคนสองคน คุณน้อง คุณอาจจะหูฝาดไปเอง นั่นมัน เสียงลมข้างนอก เสียงลม เสียงลมที่เหมือนกลิ่นเครื่องสำอาง อากาศเย็นลงแล้ว ท่านต้องดูแลสุขภาพด้วยนะ จวินเอ๋อไม่สะดวกที่จะอยู่นาน ขอตัวกลับก่อนนะ จวิน น้องสาวจวินเดินทางปลอดภัยนะ ฐานชิงหยวนนี่มันรังแกกันเกินไปแล้ว ฐานหลัง ฉันเป็นคนของตระกูลอย่างท่านหญิงรัชทายาทนะ เจ้ากล้าไม่รับข้าอย่างนั้นหรือ ตอนนั้นข้าคุกเข่าขอแต่งงานกับคนตาบอดนั่น ก็เพียงเพื่อสร้างชื่อเสียงเรื่องความรักเดียวใจเดียว เพื่อเอาใจฝ่าบาท อีกอย่าง ข้าก็เป็นถึงตำแหน่งฐานฮวา ตำแหน่งอ๋องจิงหยางในมือของนาง ต้องกำไว้ให้แน่น ถ้างั้นท่านก็ต้องแต่งนางเข้าบ้านจริงๆ แน่นอนต้องแต่ง พอให้นางเข้ามาในบ้านแล้ว ข้าจะรับท่านเป็นอนุทันที นางตาบอดคนหนึ่ง จะสร้างเรื่องอะไรขึ้นมาได้ ถึงตอนนั้น อำนาจการเป็นผู้จัดการ เรื่องทายาท ก็ยังเป็นของคุณ เธอได้ยินทั้งหมดแล้วแต่สำหรับหญิงสาวตาบอดผู้ไร้ที่พึ่งคู่มั่นของเธอคือความหวังเดียวที่จะช่วยชีวิตเธอไว้เธอตาบอดมองไม่เห็นใจก็ต้องแสร้งทำเป็นไม่รู้เรื่องด้วย คุณจวิน คุณมาทำไม ท่านถัง ข้ามาเพื่อเตือนท่าน อย่าลืมทานยา ทานยาทานยาอะไรก็คือคุณที่ให้คุณหมอเฉินอันจ่ายยาให้มานะท่านกำชับเป็นพิเศษว่าต้องทานยาให้ตรงเวลาทานต่อเนื่องถึงจะมีผลในการรักษา คุณทานต่อเลยนะ ทานต่อ น้องสาวหยางเธอเชื่อฉันนะมันไม่ใช่แบบที่เธอคิดคนตาบอดคนหนึ่งจะอยู่ได้อีกนานแค่ไหนถึงตอนนั้นจะมอบเธอไว้ในมือเธอจะทำอะไรกับเธอก็ได้ตามใจชอบเลยเดี๋ยวก็รู้ว่าฉันมีฝีมือแค่ไหนเดี๋ยวคุณก็รู้เอง ใครอยู่ข้างนอกนะ ถ้าเกิดว่าคู่มั่นของคุณรู้เข้าคุณจะถอนมั่นได้เหรอ ตาบอดนั่นยังไม่ไปอีกเหรอได้ยินไปแล้วสิไม่ได้เรื่องแต่งงานครั้งนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด ใครกันอยู่ที่ไหน ถ้าเขาจับได้ว่าฉันแอบฟังแล้วยังอยู่กับผู้ชายอื่นฉันต้องโดนเขาใส่ร้ายกลับแน่ๆการแต่งงานครั้งนี้คงจะหย่าได้ยากกล้ามาถึงที่เพื่อจับผิด ตอนนี้กลับกลัวขึ้นมาแล้ว ท่านตาล อย่าคนตาบอดคนหนึ่งทำได้อย่างไรถึงได้หาปากของข้าเจอขอบคุณคุณหนูใหญ่จุดอ่อนของคุณน่าสนใจกว่าฐานชิงหยวนเยอะเลยช่วยฉันปิดบังนะถือว่าฉันติดหนี้คุณคนหนึ่งนะ ตกลงไหม ได้สิ ก็ต้องดูว่าเธอเลียนแบบได้เหมือนแค่ไหนอืม ฐานฐานฮวาคือหม่อมฉันเอง ข้าน้อยคารวะองค์ชายหก องค์ชายตรงนั้นมีคน ไม่มีใครนี่ ก็แค่แมวป่าตัวเล็กๆเมื่อครู่หม่อมฉันเล่นกับมันอยู่พักหนึ่งอะไรนะ เหมียวเหมียว นายต่างหากที่เป็นแมวทั้งครอบครัวนายเป็นแมวจรจัดมาเล่นด้วยกันไหมที่นี่มีแมวจรจัดเยอะชอบวิ่งเพ่นพ่านไปทั่วและมีโรคภัย ฝ่าบาทระมัดระวังไว้ก่อนจะดีกว่าพะยะค่ะถ้าเช่นนั้นหม่อมฉันขอทูลลา ท่านฐาน ท่านกำลังจะเข้าพิธีอภิเษกสมรสแต่กลับมาพบกับ ลูกพี่ลูกน้องขององค์รัชทายาทที่ตามลำพังไม่กลัวหรอก คุณหนูเซี่ยจะรู้เข้าแล้วนาชีรู้เรื่องนี้ได้ยังไงถ้าเรื่องนี้โด่งดังไปทั่วเมืองเรื่องแต่งงานนี้ห้ามมีข้อผิดพลาดเด็ดขาดข้าต้องรีบไปซื้อของขวัญไปง้อเธอให้ได้ข้าน้อยขอพระทัยที่ท่านหญิงทรงเป็นห่วง แย่แล้วคุณหนูดิฉันเห็นคุณเขยอยู่กับหยางผู้ชายคนนี้ใช้การไม่ได้แล้ว ขอบคุณท่านพี่ใหญ่สำหรับความหมาย นี่เป็นเรื่องส่วนตัวของหม่อมฉัน ขอบคุณท่านชายรองที่ช่วยเหลือ หลังจากนี้ข้าจะตอบแทนบุญคุณนี้ งั้นข้าก็อยากรู้ หญิงสาวตาบอดคนหนึ่ง จะตอบแทนบุญคุณได้อย่างไร เขาเยาะเย้ยว่าข้าตาบอด คนตาบอดแล้วอย่างไรเล่า องค์ชายหก พระบิดาขององค์ชายหกเคยเป็นขอทานมาก่อน ก็ยังสร้างเนื้อสร้างตัวจนได้ จนกลายเป็นฮ่องเต้ที่ราษฎร รักใคร่ ได้ไม่ใช่หรือเพคะ รู้สึกกิจ เราไปกันเถอะ นางเป็นเพียงสตรีที่อ่อนแอ ยังไม่ได้แต่งงาน ก็ถูกบังคับให้ยอมรับ เป็นอนุพันยา ถ้าหากนางสามารถทำลายการแต่งงานนี้ได้ ไม่ให้ตระกูลเซี่ยถูกใช้เป็นเครื่องมือ บางทีอาจจะช่วยให้ข้าคุมสถานการณ์ในราชสำนักตอนนี้ได้ คุณหนู เรื่องนี้จะทำอย่างไรดีเจ้าคะ คุณชายต้วนไม่ใช่คู่ที่เหมาะสมเลย ท่านก็ตาบอดด้วย คุณนายก็จากไปตั้งแต่เนิ่นๆ คุณชายใหญ่ก็ปิดด่านไม่ยอมออกมา ใครจะช่วยพวกเราได้ ให้พ้นจากบ่อไฟนี้ได้ล่ะ ก็อยู่ตรงหน้าท่านแล้วนี่ไง คุณหนูท่านแน่ใจหรือ ต้องไปหาท่านอ๋องเฒ่าแล้ว อืม เรื่องการมั่นหมายกับตระกูลฐานนี้ ข้าคงต้องยกเลิกไป แต่ข้าจะใช้การถอนมั่นครั้งนี้ เพื่อตระกูลเซี่ยของเรา ทำเรื่องที่สำคัญกว่านี้ ใครในจวนบ้างที่ไม่รู้ ท่านอ๋องเฒ่ามักจะชื่นชมแต่ลูกหลานในจวนที่มีความสามารถเท่านั้น รูเย่ว เจ้าจะรู้ได้อย่างไรว่าคุณหนูของเจ้าไร้ความสามารถ สามปีมานี้ที่ข้าไม่แสดงฝีมือ กลับถูกคนดูถูกเหยียดหยาม ข้าเป็นถึงนักเขียนกลยุทธ์ชั้นยอด เชี่ยวชาญการวางแผนและอ่านใจคน เรื่องเล็กน้อย เจ้าอยู่ที่นี่รอข้า หากไม่ได้รับคำสั่งจากข้า ห้ามเข้าไป แต่ว่าดวงตาของท่าน ท่านแม่ ในโลกนี้บางที อาจไม่มีใครให้พึ่งพาได้เลย แล้วฉันจะซ่อนตัวไปทำไม ท่านวางใจเถิด ลูกสาวจะต้องใช้ชีวิต ให้เป็นอย่างที่ท่านคาดหวัง แล้วจะทำอย่างไรดีล่ะ คุณหนูไปครั้งแรก ที่สวนทรงเหอของท่านเจ้าคุณปู่ ท่านเจ้าคุณปู่นิสัยดุร้ายคนนั้น เดี๋ยวเขาจะไม่เอาคุณหนู โยนออกมานะ หลานสาวมากราบท่านปู่ จวินเอ๋อ เจ้ามาทำอะไรที่นี่ รีบนั่งสิ ข้า หลานสาวตาบอดคนนี้มาทำไมกัน การเปลี่ยนแปลงค่อนข้างมากเลยนะ คุณหนู เรื่องที่ตระกูลหยางจะส่งนางสนม ไม่ใช่ความผิดของคุณย่าเจ้า และไม่ใช่ความผิดของชิงหยวนด้วย เป็นความต้องการของตระกูลหยาง และความประสงค์ของพระชายาเอก ตระกูลข้า ก็ไม่มีทางเลือกอื่น ท่านปู่ ท่านแน่ใจหรือว่าจะให้ทั้งตระกูลโหต้องตายตามไปด้วย ท่านหมายความว่ายังไง คุณหนู เป็นอย่างไรบ้างคะ ท่านโหผู้เฒ่ายอมถอนมั่นแล้วหรือยัง เขาจะยอมง่ายๆได้ยังไง เรื่องนี้มันเกี่ยวพันกับผลประโยชน์หลายฝ่าย ท่านปู่ไม่อยากแสดงความเห็น แล้วคุณหนูจะทำยังไงล่ะคะ องค์รัชทายาทก็มีสติปัญญาเหมือนเด็ก ฝ่าบาทก็ยังไม่ได้แต่งตั้งรัชทายาทเสียที ตระกูลหยางก็ร้อนใจ พวกเขาอยากจะให้ตระกูลเซี่ยของเรา ก็ผูกมัดไว้กับเรือด้วย เพื่อไปพูดแทนพวกเขา แล้วนางเสี่ยวอย่างนั่น ก็คือหมากที่พวกเขาใช้มาสอดแนม และหวังจะมาแทนที่ข้าในที่สุด แต่เรื่องนี้จะทำอย่างไรดี ให้ท่านพ่อของข้าออกมาจากที่บำเพ็ญตบะมีเพียงข้าเท่านั้นถึงจะสัมผัสถึงความรู้สึกผิดที่เหลืออยู่ก้นบึ้งในใจของปู่ได้ความรู้สึกผิดที่เหลืออยู่ก้นบึ้งในใจของปู่คุณปู่ตระกูลหยางกำลังบีบบังคับให้ท่านตกหลุมพรางเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆกลับเข้าใจเรื่องการแข่งแย่งชิงดีในราชสำนักที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ได้เร็วขนาดนี้การแข่งแย่งชิงดีในราชสำนักคุณหนูจวิน คุณรู้ได้ยังไงว่าผมจะไม่ตัดคุณทิ้งไปตรงๆแล้วทำเหมือนว่าไม่มีความสัมพันธ์ทางเครือญาติกับตระกูลฐานเลยท่านจะไม่ทำหรอกครับทำไมถึงจะไม่ทำล่ะ เพราะว่าผมเป็นลูกชายของท่านและเป็นลูกสาวคนเดียวส่วนผมเป็นบัณฑิตอันดับหนึ่งเจ้าเป็นคนเดียวที่มีประโยชน์ในจวนแม่ทัพไม่มีข้อความมีฝีมือแล้วยังไงเล่าก็ยังต้องหลบซ่อนอยู่ในบ้านไม่ยอมออกไปไหนก็เพราะท่านปู่เป็นคนทำเองไม่ใช่หรือเจ้าเจ้าหมายความว่ายังไงเมื่อสามปีก่อนครอบครัวของตาฉันถูกใส่ร้ายว่ากบฏ ท่านอยู่ในตำแหน่งสูงเพียงแค่เอ่ยปากขอความเมตตาเพียงเล็กน้อยครอบครัวของตาฉันก็จะไม่ถูกประหารทั้งตระกูลแต่ท่านกลับไม่ทำพ่อท่านจะปล่อยเธอไปไม่ได้นะขอร้องล่ะพ่อ พ่อพ่อ คุณนาย ท่านปู่ พ่อของผมถูกท่านทำลายตลอดหลายปีที่ผ่านมาท่านเคยเสียใจบ้างไหมตอนนี้ผมไม่มีที่พึ่งในจวนเลย คงต้องใช้ความรู้สึกผิดของปู่ที่มีต่อพ่อมาเสี่ยงเพื่อบีบให้ท่านออกมาแค่เจ้าสามารถทำให้พ่อของเจ้าก้าวออกจากประตูบานนั้นได้ ข้าก็จะช่วยเจ้าได้ให้ยกเลิกการมั่นนี้ หลานสาวจะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน แค่พ่อของข้าออกมาจากที่ฝึกตนเรื่องการถอนมั่นเป็นเรื่องที่แน่นอนอยู่แล้วที่สำคัญกว่านั้นมีเพียงเขาเท่านั้นที่สามารถปกป้องตระกูลเซี่ยได้ ไม่ธรรมดาเลยไม่คิดว่า ในสามปีจะทำให้หลานสาวที่อ่อนแอและตาบอดอย่างฉันกลายเป็นคนเข้มแข็งขนาดนี้ได้ฉันอยากจะดูว่า เธอจะใช้วิธีไหน ให้ลูกชายที่เบื่อหน่าย และหมดอาลัยตายอยากของฉันยอมออกมา คุณหนูท่านว่าท่านจะทำให้องค์ชายใหญ่ยอมออกมาได้แต่ช่วงสามวันที่ผ่านมาองค์ชายใหญ่ก็ไม่สนใจอะไรเลยเป็นไปได้อย่างไรกัน ถ้าเขาไม่สนใจใยดีจริงๆ ทำไมทุกครั้งที่ฉันถูกตัดค่าใช้จ่าย พอถึงวันรุ่งขึ้น ผู้จัดการก็จะถูกเปลี่ยนตัวไปอย่างเงียบๆถ้าเป็นผู้ชายคนหนึ่งรักผู้หญิงคนหนึ่งอย่างสุดซึ้งแล้วจะไม่รักนางได้อย่างไรทายาทสายเลือดเดียวที่เหลืออยู่บางทีพ่อแท้ๆอาจตั้งใจหลีกเลี่ยงลูกสาวเพราะมีเรื่องที่พูดไม่ได้ไม่อย่างนั้นบัณฑิตอันดับหนึ่งจะมาเป็นแบบนี้ได้ยังไง คุณหนูคุณเขยถังมาพร้อมของกำนัลมากมายแล้วบอกว่าอยากจะเจอท่านพอดีเลย มาถึงที่นี่เอง งั้นก็ให้คุณไป ช่วยไปโหมไฟอีกหน่อยให้คุณชายฐานไปทำความเคารพที่ลานด้านนอกของฉันก่อนแล้วค่อยให้เขาเข้ามาครับ คุณผู้หญิงนี่เป็นเพราะอะไรหรือเดี๋ยวท่านก็จะรู้เอง คุณหนูจวิน แม้ว่านางจะตาบอดแต่นางกลับงดงามยิ่งขึ้นนางช่างงดงามถึงเพียงนี้ไม่แปลกใจเลยที่เขาตาบอดท่านชิงหยวนยังลังเลที่จะแยกทางกับมันด้วยและทิ้งการแต่งงาน แต่แล้วคุณหนุ่มตันก็มาถึง เมื่อก่อนคุณไม่เรียกฉันว่าทันหลังเหรอทำไมเขาถึงเป็นคุณชายน้อยตันตอนนี้ ดูเหมือนเธอจะโกรธมากจริงๆ ฉันเอง ข้างกายยังมีคนอื่นอยู่ นางมองไม่เห็นไม่ใช่หรือไฉนจึงได้ระแวดระวังเช่นนี้ องค์ชายหกนี่มัน เอาแต่ตามมา ช่างน่าเหลือเชื่อจริงๆ ใช่แล้ว เป็นเด็กรับใช้ของข้าเอง วันนี้ท่านได้พบกับพ่อของข้าบ้างไหม ท่านพ่อตาของข้าก็ยังไม่ยอมออกจากห้อง ข้าได้ทำความเคารพท่านที่ลานแล้ว คุณหนูจวิน เรื่องที่ตระกูลหยางส่งนางมาเป็นอนุภรรยาไม่ใช่เพราะข้าเต็มใจ ข้าได้บอกกับมารดาของข้าแล้วว่าให้นำนางไปอยู่ที่คฤหาสน์ชนบทเสีย ไม่คิดเลยว่าไอ้คุณชายฐานผู้นี้จะโกหกจนติดใจไปแล้ว ดูท่าทางแล้วฐานชิงหยวนคงตั้งใจแน่วแน่ที่จะก่อแก่ตระกูลหยางให้ได้ ส่งตัว คุณชายฐานไป คุณหนูหยางคือพระชายาขององค์รัชทายาทหลานสาว ไม่ใช่ว่าอยากจะส่งไป ก็ส่งไปได้ งั้น คุณจวินหมายความว่า จากท่าทีที่แข็งกร้าวเมื่อก่อน ควรจะพูดเรื่องถอนมั่นก่อนสินะ ถ้าเป็นตระกูลฐานกับตระกูลหยาง เพราะเรื่องถอนมั่นจนแตกหัก ข้าจะต้องรั้งตระกูลเซี่ยไว้ให้ฝ่าบาท เพื่อใช้ประโยชน์ต่อราชสำนัก ในเมื่อ ไม่ช้าก็เร็วก็ต้องเข้าประตูมา หยกชิ้นนี้ ให้แทนข้าส่งไปให้น้องหญิงหยางเธอ ถึงแม้ว่าข้าจะไม่สะดวกออกไปข้างนอก เรื่องการดื่มชาคารวะก็ไม่ต้องทำแล้ว ให้เธอ หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ แล้วคุกเข่าคำนับสามครั้งก็พอ นี่เป็นการที่เธอในฐานะภรรยาเอกมอบของขวัญต้อนรับให้แก่ภรรยาน้อย คุณจวิน คุณ คุณยอมให้ฉันรับนางเป็นอนุภรรยาอย่างเป็นทางการหรือ ฉันคนตาบอด ได้แต่งงานกับท่านก็ถือเป็นบุญวาสนาแล้ว จะไปหวังครอบครองแต่ผู้เดียวได้อย่างไร น้องสาวหยาง ฉันยอมรับ ถอยหนึ่งก้าวเพื่อรุกสองก้าวเปลี่ยนจากผู้ถูกกระทำเป็นผู้กระทำหมากตัวนี้ของท่านเฉิงจวินเดินได้ยอดเยี่ยมจริงๆ คุณชายตัวหน่อ ดึกมากแล้วนะ คุณกลับไปเถอะ ข้าจะไปบอกเรื่องนี้กับท่านแม่ รอข้านะ ข้าจะไปสู่ขอ เจ้ามาเป็นภรรยา มีอนุเพิ่มก็เป็นยังไงล่ะ นอกจากฉัน ใครในโลกนี้จะยังจะแต่งงานกับเธออีก เธอต้องยอมรับฉันเท่านั้น คงไม่ได้สมใจอยากเห็นฉันขายหน้าสินะ เถา ยอมรับชะตากรรมแล้วเหรอ คุณหนูยอมรับแล้วจริงๆหรือนี่ ไป เรื่องที่ลูกสาวคนโตตาบอดและใจดี ยอมรับอนุภรรยาด้วยความเจ็บปวด ต้องแพร่งพรายออกไปให้ไกลที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ให้คนในเรือนของฉันรู้ ฉันรู้แล้วค่ะ คุณหนูต้องการใช้ประโยชน์จากสามีที่ไร้ค่า บังคับให้คุณชายใหญ่ต้องออกจากที่บำเพ็ญตบะ ข้าอยากจะดูให้เห็นกับตา ว่าลูกสาวของท่านถูกรังแกขนาดนี้แล้ว ท่านยังจะบำเพ็ญตบะต่อไปได้อีกไหม สมแล้วที่เป็นการแสร้งทำ คราวนี้มีเรื่องน่าสนใจแล้ว มีดที่มาขัดขวางเกมนี้ ถูกข้าเจอเข้าแล้ว ท่านว่าตระกูลอย่างตระกูลฐานและแม้แต่จวนโหกลับกล้าดูถูกคุณชายถึงเพียงนี้ใช่แล้วคุณชายคุณหนูช่างน่าสงสารนักทั้งที่ถูกกระทำอย่างน่าเวทนาแต่กลับต้องยอมรับเรื่องน่ารังเกียจนี้เดิมทีคุณหนูก็ตาบอดอยู่แล้วหากเรื่องนี้ทำให้เธอตรอมใจ นี่คงจะเป็นเรื่องในอนาคต เท่านั้นเอง ให้คุณจุนมาพบข้าเถอะรับทราบ รูเย่วเจ้าถอยไปก่อนรับทราบ นี่คือความขอบคุณที่ข้าได้รับมาอย่างง่ายดายถึงแม้เคยเป็นบัณฑิตอันดับหนึ่งแต่ก็เก็บตัวอยู่แต่ในบ้านก็ถือว่าเขาเต็มใจเพื่อแม่บำเพ็ญตบะปิดด่านสามปีเรื่องเก่าๆก็ไม่ต้องพูดถึงอีกคุณหนูมานี่มาหาที่นั่งก่อนสิ ก็รู้ว่าฉันตาบอดแม้แต่จะช่วยพยุงสักนิดก็ยังไม่ยอมเลยหรือก็ได้วันนี้ฉันจะดูให้เห็นกับตาว่าในใจของพ่อคนนี้ยังมีลูกสาวคนนี้อยู่หรือไม่ เฮ้อ ระวัง พ่อก็ยังเป็นห่วงคุณหนูอยู่ดี ท่านกับชิงหยวนไม่ได้รักใคร่กันหรอกหรือ ความรู้สึกที่เขาคุกเข่าที่หอสักการะบรรพบุรุษข้าจำมาสามปีแล้วถือว่าชดใช้แล้ว เขาแอบรับเสี่ยวอย่างซื่อ แอบหลอกฉันมาตลอด ความสัมพันธ์ระหว่างฉันกับเขา มันจบไปนานแล้วดังนั้น เจ้าก็เลยต้องเล่นละครตกตาเพื่อให้ฉันยอมออกมาเพื่อช่วยให้เจ้าถอนมั่นครั้งนี้ ตระกูลอย่างวางแผนไว้หมดแล้วจะมาบงการตระกูลเซี่ยของเรา ถ้าเจ้าอยากจะเห็นข้าลงไปอยู่กับแม่ ก็ทำเป็นหูหนวกตาบอดต่อไปเถอะ ข้ารู้ว่าเจ้าคงไม่ออกมาง่ายๆแต่สิ่งที่ข้าต้องการจะพูดก็ได้บอกเจ้าไปแล้ว ก็รอฐานชิงหยวนเผาครั้งสุดท้ายแล้ว คุณหนูจะวินกลับไปเถอะ ฉันเคยบอกแล้วว่า ถ้าพ่อของคุณยังไม่สำเร็จวิชามิเช่นนั้นมิเช่นนั้นฉันจะไม่ช่วยคุณสมแล้วที่พึ่งพาตัวเองดีกว่าพึ่งพาผู้ชายคุณปู่ ในเมื่อพวกท่านไม่สนใจงั้นหลานสาวก็จะจัดการเรื่องนี้ด้วยวิธีของตัวเองถึงตอนนั้นพวกท่านอย่ามาเสียใจทีหลังก็แล้วกัน คุณหนูวันนี้เป็นงานวันเกิดของท่านอ๋องซินกัวไม่คิดว่าท่านยอมออกมาเดินเล่นกับท่านแม่ทัพเฒ่าแน่นอนว่าต้องมาไม่อย่างนั้นข้าจะสร้างเรื่องใหญ่โตขนาดนี้ได้อย่างไรรู้เยเว่มาเล่าให้ข้าฟังหน่อยสิเกี่ยวกับงานเลี้ยงวันนี้ เมื่อครั้งก่อนฝ่าบาทกับอดีตฮองเฮาก็ทรงพบรักกันที่จวนแห่งนี้ฝ่าบาททรงรักอดีตฮองเฮามากเพื่อพระนางจึงไม่รับอนุพันยาเลยแม้แต่คนเดียวงานวันเกิดวันนี้ฝ่าบาทก็จะเสด็จมาร่วมแสดงความยินดีด้วยนะรู้เยเว่ เจ้าแน่ใจนะว่าทำตามที่ข้าสั่งไว้เสื้อที่ทำขึ้นเป็นของจริงหรือคะคุณหนูฉันตั้งใจไปหาช่างปักฝีมือดีที่สุดในเมืองหลวงมาทำให้เลยนะก็ดีแล้ว ฉันได้กลิ่นหอมของดอกแพร พาฉันไปดูหน่อยสิ การแต่งตัววันนี้ นางจะทำอะไรอีกเนี่ย เสี่ยวลิ่ว มองอะไรอยู่ ฝ่าบาท เสด็จมาทำไมเพคะ ที่นี่เป็นที่ที่เรากับฝ่าบาทมักจะมาบ่อยๆ ข้าคิดถึงนางอยู่บ้าง อาภรณ์และท่าทางเช่นนี้ คือพระมเหสีองค์ก่อน ฮองเฮาของข้ากลับมาแล้ว ฝ่าบาทนางไม่ใช่ นางคือคุณหนูใหญ่ของจิงหยางโหวเซี่ยเฉิงจวิน ชุดที่พระมเหสีองค์ก่อนสวมใส่นี้ ถ้าข้าเดาไม่ผิด ในวังคงมีผู้ที่ข้ามภพมาอีก เจ้าเป็นใคร ถวายบังคมฝ่าบาท หม่อมฉันคือ หลานสาวคนโตของท่านแม่ทัพจิงหยางแซ่เซี่ยหยวน เซี่ยเฉิงจวิน ไอ้ลูกสาวคนชั่ว ใครให้เจ้าแต่งตัวแบบนี้ ท่านปู่ ท่านก็อยู่ที่นี่ด้วย หากไม่ใช่เพราะคำสั่งของท่าน คนตาบอดอย่างข้าจะกล้าตัดสินใจเองได้อย่างไร ขอบคุณท่านโหผู้เท่านี้หมายความว่าอย่างไร เขารู้ดีอยู่แล้ว ฝ่าบาทคิดถึงฮองเฮาจนประชวรหนัก จึงจงใจให้หลานสาว แต่งตัวเป็นฮองเฮา หรือว่าไม่ต้องการให้รับมั่นกับตระกูลฐาน แล้วจะส่งหลานสาวเข้าวัง ฝ่าบาท เมื่อที่ข้าอนุญาตให้เจ้าแต่งตัวแบบนี้ คุณปู่ ไม่ใช่คุณปู่หรือที่บอกให้ฉันแต่งตัวตามเทพธิดาในภาพวาดโบราณเหรอคะ จะวินเออแต่งตัวผิดไปเหรอคะ นี่เป็นไปไม่ได้ นี่คือท่าไม้ตายของยายเด็กดื้อนางไม่อยากแต่งเข้าตระกูลฐาน หรือว่าอยากเข้าวัง ช่างกล้าหาญนัก ฝ่าบาทโปรดอภัย หลานสาวของข้าไม่มีเจตนาที่จะล่วงเกินอดีตฮองเฮา ถิง ไอ้หนูตัวแสบ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ฝ่าบาท ขอฝ่าบาททรงฟังคำอธิบายของข้าพเจ้าด้วยเถิด เกือบไปแล้ว ท่านปู่ คราวนี้เกี่ยวข้องกับราชวงศ์ ดูสิว่าพวกเจ้าจะกล้าลงมืออีกไหม ขอบคุณคุณหนูใหญ่ นี่คิดจะทำอะไรกัน เป็นองค์ชายหกใช่ไหม องค์ชายหกโปรดวางใจ หม่อมฉันไม่มีความตั้งใจจะเข้าวัง วันนี้เป็นเรื่องที่ไม่ได้ตั้งใจจริงๆ ไม่ได้ตั้งใจ เจ้าปลอมตัวเป็นเสด็จแม่ของข้า ก็เพื่อไม่ให้ใคร กล้าแตะต้องเจ้าใช่ไหม เพื่อใช้เป็นข้ออ้างในการหลีกเลี่ยงการแต่งงานกับตระกูลฐานงั้นหรือ นี่นะ สมองก็ไวดีนี่ ฝ่าบาทตรัสว่าอะไรนะพะยะค่ะ หม่อมฉันฟังไม่เข้าใจ หม่อมฉันขอตัวลา คุณหนู เรื่องวันนี้ท่านเจ้าคุณปู่และท่านย่าจะไม่ปล่อยท่านไปแน่ ใครจะไปเชื่อคนตาบอด มีเล่ห์เหลี่ยมขนาดนี้ เรื่องนี้ก็ต้องให้คุณปู่เป็นคนรับผิดชอบไป ไป กลับไปดูละครกัน คุณปู่ คุณบ้าไปแล้วเหรอ พระนางเจ้าองค์ก่อนคือจุดอ่อนของฝ่าบาท เจ้าไม่เอาชีวิตแล้วหรือไง ไม่ใช่ฉันจริงๆนะ ไม่ใช่เจ้าแล้วจะเป็นใครได้ ไอ้คนตาบอดนั่นมันมีสมองขนาดนั้น ให้เจ้าไปยื่นฎีกา ขอตั้งองค์รัชทายาทให้ตระกูลหยาง ยังอึกอักอ้ำอึ้ง คราวนี้ถึงกับกล้าที่จะ ฝ่าบาทกำลังจะโดนถอนหนวดเสือแล้วนะ เจ้ามันช่างเป็น ไอ้โง่เง่าเสียจริง ก็เพราะพวกตระกูลหยางบีบให้เป็นแบบนี้ ถ้าไม่ใช่เพราะเจ้าไปร่วมมือกับตระกูลหยาง ยกนางสนมให้ตระกูลฐาน จะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ยังไง เจ้าใช้ชีวิตมาทั้งชีวิต ถูกตระกูลหยางใช้เป็นเครื่องมือมาตลอด ก็เพื่อบีบให้พวกเรา ตระกูลเซี่ยเข้าข้างองค์หญิงรัชทายาท ฉันบอกคุณนะ เซี่ยหยวนคนนี้จงรักภักดีต่อฝ่าบาทเท่านั้น ไม่ขอเข้าร่วมการแย่งชิงบัลลังก์อย่ามัวแต่สับสนอีกเลยไสหัวไปจากตระกูลเซี่ยซะ เธอ ฉันไม่คุยกับเธอแล้ว เธอ คุณหนู ท่านผู้หญิงท่านนี้กลัวแล้วสิสะใจจริง ก็จริง คุณหนู ทำเรื่องใหญ่โตขนาดนี้ ถ้าฝ่าบาทลงโทษจะทำอย่างไร ท่านปู่มีคุณูปการในการสนับสนุนองค์จักรพรรดิและไม่เลือกข้างง่ายๆ ฝ่าบาทจะไม่โค่นล้มท่านง่ายๆหรอก การกระทำของข้ากลับเป็น